วัดแสนสุขวิสุทธิวราราม มีมหาเจดีย์ที่สวยงาม อยู่ในเขตของบางแสน อยู่ไม่ห่างจากสวนพุทธ เมืองสวรรค์แดนนรก วัดที่มีเปรต เวลาที่ใครมาบางแสนก็มักจะแวะมาเที่ยวที่วัดที่มีเปรต แล้วก็ถ้าเลยมาหน่อยก็จะมาเจอที่นี่ วัดแสนสุขวิสุทธิวราราม ตรงนี้เป็นตรงมหาเจดีย์ ภายในจะมีองค์พระประธานที่สวยงาม วันนี้อากาศร้อนมาก แต่ด้วยความที่อยากจะชมรอบเจดีย์เราจึง ลองมาเดินรอบเจดีย์เก็บภาพสวยๆมาฝากท่าน อันนี้เราเร่งภาพให้มีความเร็ว เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการดูภาพ วัดแห่งนี้ยังมีจุดที่สามารถจะไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อีก2ที่ วันนี้เรากำลังจะวนรอบเจดีย์ครบทุกด้านแล้ว ก็ขอลาท่านไปแต่เพียงเท่านี้ด้วยภาพสวยงามจากวัดแสนสุขวิสุทธิวราราม